เบิ่ง ที่หนึ่งเด้นี่หนึ่งใส่ถุงนะ มันจะนอนยังไง มันจะเอาออก ฝานออกกิน ฝานหลังได้แกนออกหมดครับเหลือแต่อ่อน เหลืออันกินได้โดยเฉพาะเลยนะ
ฟางเปลือกมัน
ฝานเปลือกมันออกหมด
เอาไปยังให้กินบ่ได้ เฮ็ดใส่ถุงมันเปลืองไฟเลย บ่ต้องเฮ็ดเสียดายมันปานนั้น เอาแบบกินได้ บ่ให้เสียเพราะอันเลย
นี่ อันนี้มันเอาออกเลยเลยครับนี่นี่
ฟาง
ตาเพิ่นนี่เอาออก เพอเพิ่นสิเฮ็ดให้เน่าเฮ็ดให้เสียเร็วคือตาเพิ่นนี่ล่ะ เราเอาออก ฝานออก อันใดแก่ๆก็ตัดออกอันนั้นอ่อนเราก็ เอา เอาเฉพาะอันอ่อนโดยเฉพาะเลย สิเอาไปนึ่ง
เปลือกก็บ่เอา เพราะว่าฟางเปลือกมันสิ
ฝานทิ้ง
มันสิหนึ่ง หนึ่ง สิสุกเร็วกว่ากันมันบ่คาเปลือกมัน
คันมันคาเปลือกมันสุกยากสุกช้า ผ่าจักหน่อย เพราะมันสุกง่าย นี่ครับผ่า
ก็บอกว่าอย่าหามาหลายหลาย
เพิ่นให้ข้อยแล้วนี่อย่าหามาหลายๆเพราะมันเฮ็ดยากเฮ็ดยากแล้วมันเมื่อย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ข้อยก็ว่าคือเจ้าล่ะข้อยก็เมื่อยกันแล้วนี่ ก้าวขาบ่ออกแล้ว ความอยากได้เนาะ
นี่ตัวนี้ก็อ่อนอีหลีเด้อ เปลือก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 มัน
ผู้อื่นเขาบ่เอาถิ้มเนี่ยผู้อื่นเขาเอาหมดเดะนี่อันนี้ถากออกเบิด
สิเอาเฮ็ดหยังของกินบ่ได้ก็ยังว่าบ่เอา มันเปลืองไฟเปลืองถุง เอาคุณภาพ บ่ได้เอาปริมาณเนาะเฮ็ดของ
ถากออกหมดจนอ่อนนะครับ